กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่าน กราบสวัสดีเพื่อนๆบน YouTube ทักทายพี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ช่องพี่หลิวนำโชคนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 5 เดือน 9 65 เดือนกันยายนนะคะ สุดโค้งสุดท้ายมาให้รับชมนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ 5 เดือน 9 65 โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ ก็เด่นให้ 2 3 นะคะ ตัวรองก็ 0 นะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่น้องจ๋า เขามารับชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่หลิวก็ลงแนวทางให้ทุกงวดนะคะ เราไปรับชมจับคู่กันเลยนะคะ จับคู่เนาะพี่น้องจ้ะจับคู่กับมี 32นะจ๊ะ62นะคะ ก็กำกับเป็น 92 ด้วยนะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 63 นะคะ 56 นะคะ มีอยู่เนาะ95เนาะจ้ะ56 หรือว่า 95 เนาะพี่น้องจ้าก็เป็นเพียงแนวทางที่คำนวณตัวเลขออกมานะคะ สูตรอมตะสูตรดั้งเดิมของพี่หลิวนะคะ มาทำโค้งสุดท้ายนะคะงวดที่แล้วไม่ได้ทำโค้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าติดธุระนะคะ แล้วก็จับคู่ต่อไป จับคู่เนาะจ้ะก็มี 82 83 80 02 นะคะ 82 83 82 กับ 02 เน้นเด่นนะคะ ก็ไม่แน่นะ 83 80 เนาะจ้ะก็สวยอยู่ได้พี่น้องจ้ะนะคะ จับได้นะคะ ตัวเลขก็อยู่ในตารางนี่เนาะพี่น้องจ้ะ895 ก็สวยเนาะพี่เหลียวไม่ได้จับ 95 นะคะ นะคะเลข3ตัว893นะคะ085 251นะคะ93ก็เป็นตัวเด่นอยู่เนาะ เป็นเพียงแนวทางที่คำนวณตัวเลขนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางเนาะ ชมเพื่อความ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วเปรียบเทียบกับแอดช่องอื่นๆนะคะ ขอบคุณที่มารับชมสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะรวยๆเฮงๆสวัสดีค่ะ